ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเด็ดเดี่ยวหวังหลินค่อยๆเดินจากแม่น้ำอย่างช้าๆในเวลากลางคืนโดยมีผู้รับใช้สองคนติดตามไม่ห่าง ทั้งสองมองหน้ากันเองและเกิดความงุนงง ในสายตาพวกมันหวังหลินใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดินเล่นในเมืองและจานั้นก็มาจดจ้องแม่น้ำ ท้องฟ้าตอนนี้มืดมิดแต่เขายังเดินอยู่บนถนนอย่างเชื่องช้า เมืองห้องในยามค่ำคืนนั้นสว่างสวราวกับไม่มีเวลากลางคืน หวังหลินเดินทอดน่องอยู่บนถนนสายตาจรดลงบนพื้นที่มืดๆที่ห่างออกไปไกล มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หลายแห่งตรงนั้นและทั่วทั้งพื้นที่ได้มีบรรยากาศอึมครึม กลิ่นอายเช่นนี้เต็มไปด้วยความอาฆาตและขุ่นเคือง ข้ารับใช้หนึ่งในนั้นมองตามสายตาหวังหลินและกระซิบขึ้นมา ที่นั่นเป็นหนึ่งในสี่คุกหลักของเมืองหลวงคุกเมืองห้อง คุกเมืองห้องหวังหลินนบยักหน้าข้ารับใช้คนนั้นอธิบายต่อคุกเมืองห้องเต็มไปด้วยอาชญากรและมีการเฝ้าระวังอย่างหนาแน่น เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าออกโดยไร้ป้ายสิทธิ์หวังหลินมองคุกห้องนี้อย่างละเอียดเขาสังเกตสถานที่แห่งนั้นได้เพราะว่ามันแฝงพลังปราณปีศาจที่ไม่น้อยไปกว่าโมลี่ให้เลย หลังจากครุ่นคิดสักพักหวังหลินจึงเดินไปทางคฤหาสน์แม่ทัพโม่ เมื่อกลับมาที่คฤหาสน์หวังหลินตรงไปที่บ้านพักของโมลี่ให้ โมลี่ให้กำลังฝึกฝนและเมื่อหวังหลินเปิดประตูเข้ามาเขาจึงลืมตาตื่น ข้าอยากเข้าไปคุกเมืองห้องพี่โม่พอจะมีทางไหม โมลี่ให้ตกตะลึงเขามองหวังหลินแต่ไม่ได้ถามเหตุผลแต่ครุ่นคิดเล็กน้อยและเอ่ยขึ้นมาแทน มันจะยากสักหน่อย หวังหลินขมวดคิ้วเช่นนั้นก็ช่างเถอะโมลี่ให้ยิ้มบางและเอ่ยขึ้นเจ้าจะเข้าไปนานแค่ไหน ประมาณหนึ่งเดือนสายตาของโมลี่หรี่แค่ฝึกฝน หวังหลินบยักหน้าให้กับโมลี่ให้ข้าจำเป็นต้องฆ่าเพื่อฝึกฝนวิชาของข้า หากข้าต้องทำแบบนั้นในเมืองจะทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น หวังหลินเสริมอีกหากข้าสำเร็จความสามารถของข้าจะช่วยท่านได้เพิ่มขึ้น โมลี่ให้ยืนขึ้นจากนั้นจ้องหวังหลินและถามทีละถามเจ้ามั่นใจใช่ไหม หวังหลินไม่เสียเวลาตอบพลันสะบัดแขนกระจายพลังสังหารทั้งห้าเส้นออกมา พวกมันก่อร่างเป็นมังกรห้าตัวและพุ่งเข้าใส่โมลี่ให้ราวกับสายฟ้า โมลี่ให้หัวเราะและโยนกำปั้นออกไปพลันเกิดเสียงพลังผลักด้านกลางอากาศและมังกรห้าตัวแตกสลายไป ทว่ารอยยิ้มของโมลี่ให้หายไปและเผยใบหน้าประหลาดใจก่อนจะถอยหลังไปสามก้าว ควันสีเทาที่แตกสลายได้คืนร่างกลับมาเป็นมังกรห้าตัว กลิ่นอายสังหารหนาแน่นกระจายออกมาและล้อมรอบคฤหาสน์แม่ทัพโม่ในทันที ทหารทั้งหมดข้างในคฤหาสน์ต่างร้องเตือนและวิ่งกรูกันออกมา ในเวลาเดียวกันพลังสังหารทั้งห้าเส้นนี้ก็พุ่งเข้าใส่โมลี่ให้ ดวงตาส่องสว่างขึ้นและโยนกำปั้นออกไปอีกหมัดพลังสังหารห้าเส้นหลบหมัดนี้และเล็งไปที่หน้าอกเขา พลังสังหารเข้ามาใกล้ทันทีแต่ถูกพลังล่องหนหยุดเอาไว้ห่างออกไปเจ็ดนิ้วและถูกบังคับให้ถอยกลับ แม้กระนั้นม่านพลังปราณปีศาจเบื้องหน้าโมลี่ให้ยังสั่นรุนแรงไปด้วย หวังหลินค่อยๆกล่าวขึ้นหากข้ามีมากกว่านี้สักพันสายท่านยังจะป้องกันได้ง่ายๆอยู่ไหม สายตาโมลี่ให้สว่างวาบนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นพลังสังหารนี้ เมื่อเทียบกับสองครั้งล่าสุดคราวนี้มันทรงพลังกว่ามากเขากล่าวอย่างแน่วแน่ หนึ่งเดือนถือว่านานเกินไปสำหรับข้าแต่เจ็ดวันไม่มีปัญหา คุกเมืองห้องมีนักโทษเป็นหมื่นคนดังนั้นเจ็ดวันควรจะเพียงพอให้เจ้าฝึกฝน รอข้าก่อนและข้าจะเอาจดหมายแนะนำตัวให้เจ้าในสามวัน หวังหลินบยักหน้าและออกจากห้องไป โม่ลี่ให้เผยใบหน้าขบคิดหลังผ่านไปสักพักจึงพึมพำขึ้นมาข้าไม่สามารถประเมินหวังหลินต่ำไปจริงๆดูเหมือนการแลกเปลี่ยนกับชีวิตของฉือซานเพื่อให้เขาช่วยเหลือคือสิ่งที่ถูกต้อง หากไม่นับพลังของฝ่ามือนั้นเพียงแค่พลังอำนาจของควันสีเทาที่เต็มไปด้วยจิตสังหารถือได้ว่าไม่ธรรมดาแล้ว เพียงแค่พลังห้าเส้นที่ไม่มีพลังเต็มที่เขาก็สามารถทำให้เกราะปีศาจสั่นไหวได้ มันมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่ากระบี่ปีศาจเสียอีก สิ่งสำคัญไม่ใช่ตรงนั้นแต่กลับมีบางอย่างลึกลับที่สามารถสร้างผลกระทบต่อพลังชีวิตในร่างกายข้าได้ หากมีควันสีเทาแบบนั้นมากกว่าพันสายมันคงอันตรายมาก การไม่เป็นศัตรูกับหวังหลินจะดีที่สุดและรักษาความสัมพันธ์ปัจจุบันของเราเอาไว้ เขาครุ่นคิดก่อนจะออกไปจากห้องเพื่อไปขอให้หวังหลินเข้าไปในคุกเมืองห้องให้ได้ หวังหลินไม่ได้กลับไปที่ห้องตนเองแต่นั่งสมาธิในลานกว้าง แม้รอบด้านจะเงียบสงัดแต่ในหูเขายังมีเสียงพิณอยู่เบาบาง แม้เสียงพิณนี้จะเบามากทว่ามันมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เลือนหายไป คืนนี้หวังหลินไม่ได้บ่มเพาะหรือคิดเรื่องศาสตร์สังหารเทพเลย เขาเพียงแค่นั่งอยู่ใต้แสงดวงดาวอย่างเงียบๆกำลังฟังเสียงพิณในใจเขา ร่างหวังหลินสร้างเงาทอดยาวจากแสงจันทราเงานี้ดูเยือกเย็นเป็นพิเศษ ทั้งยังเป็นเงาที่โดดเดี่ยวอ้างว้างไหเหล้ารสเลิศจากเมืองปีศาจโบราณถูกวางไว้ข้างๆหวังหลินหวังหลินหยิบขึ้นมาและดื่มไปเป็นพักๆเงาอันเปล่าเปลี่ยวของเขาค่อยๆส่งผลถึงร่างตนเอง ความโดดเดี่ยวดูเหมือนจะหลอมรวมกับแสงจันทราประทับบนร่างและวิญญาณของหวังหลิน ข้าหวังหลินเริ่มเรียนรู้เต๋าตั้งแต่อายุสิบหกปี แต่ข้าได้หลงลืมไปว่าได้ฝึกฝนเซียนไปนานแค่ไหนกันแล้วหวังหลินหยิบไหเหล้าขึ้นมาและดื่มไปอึกใหญ่ เหล้ารสเลิศซึมออกมาจากมุมปากและหยดลงบนเสื้อผ้า หวังหลินมองแสงดวงดาวในท้องฟ้าและแฝงความโดดเดี่ยวออกมา เหล่าเซียนเดินบนเส้นทางที่ต่อต้านสวรรค์และลิขิตให้เขาโดดเดี่ยวตลอดไป ที่นี่ไร้สิ้นเสียงแต่หวังหลินยังคงได้ยินเสียงพิณเบาบางเขาปาดเหล้าจากมุมปากและพึมพำ การมีชีวิตโดดเดี่ยวเพื่อให้จิตใจค้นหาเต๋า แต่จะมีคนมากมายขนาดไหนที่สัมผัสความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวที่แท้จริงได้ เหมือนกับเหล้านี้เมื่อเข้าปากมันกลับรู้สึกเผ็ดร้อน แต่จากนั้นมันกลับกลายเป็นความอบอุ่นเมื่อเข้าไปในร่างกาย ภายใต้แสงจันทราและแสงดาวเงาร่างสันโทษกำลังดื่มเหล้าและใคร่ครวญถึงชีวิต ข้าไม่รู้ว่าพวกเซียนที่บ่มเพาะมาหลายหมื่นปีจะทนต่อความโดดเดี่ยวเช่นนี้ได้อย่างไร แต่ข้ารู้หากคนผู้นั้นไม่มีอารมณ์สักเล็กน้อยก็คงฝึกฝนเต๋าที่สร้างขึ้นมาเองและไม่ใช่เต๋าแห่งสวรรค์ ฟ้าดินเป็นเรื่องไร้ปราณี การฝึกเซียนคือการฝืนกฎสวรรค์แต่หากเซียนไร้หัวใจไปด้วยก็จะโหดเหี้ยมไปด้วยเช่นกัน การใช้จิตใจที่ไร้ปราณีเพื่อฝึกฝนเต๋าแห่งสวรรค์เช่นนี้จะถือได้ว่ากำลังฝืนลิขิตสวรรค์ได้อย่างไร นั่นเป็นการทำตามความต้องการของสวรรค์โดยแท้ ตั้งแต่ยุคโบราณกาลการทำตามประสงค์แห่งสวรรค์คือการลิ้มรสฟ้าดิน แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเป็นแค่เหล่าแมลงเต่าของข้าไม่ได้ทำตามประสงค์แห่งสวรรค์ ข้าทำตามใจของข้าเพื่อเดินบนเส้นทางฝืนกฎสวรรค์ข้าไม่ได้แสวงหาความเป็นอมตะ ข้าแสวงหาการขจัดสถานะการเป็นเช่นเหล่าแมลงนั่นหมายถึงการฝืนลิขิตสวรรค์ หวังหลินดื่มเหล้าทั้งหมดในไหเพียงครั้งเดียวและโยนออกไป ไหเหล้าแตกกระจายเมื่อกระทบกับพื้น จากนั้นหวังหลินจับระหว่างคิ้วและเอนกายลงนอน สายตาโดดเดี่ยวอ้างว้างของเขาค่อยๆเลือนหายไป แสงจันทราค่อยๆเลือนหายไปและแสงอาทิตย์ประชันขึ้นมาพร้อมกับหวังหลินลืมตาอย่างช้าๆคืนนี้เขาเมา หวังหลินเมาจากเหล้าและอารมณ์ที่พาไป ตอนที่เขาตื่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนก่อนได้ฝังอยู่ในใจส่วนลึก และผนึกไว้ในสถานที่ที่ไม่สามารถสัมผัสเข้าไปได้ เวลาสามวันผ่านไปราวกับกระพริบตา สามวันมานี้หวังหลินไม่ได้ฝึกฝนบ่มเพาะเลยแต่เขาออกมาจากคฤหาสน์แม่ทัพโม่ในทุกๆเช้า รอคอยอยู่ข้างแม่น้ำเพื่อรอช่วงเวลาที่เสียงพิณจะผ่านเข้ามา เสียงเพลงเศร้าของพิณล่องลอยผ่านทะลุจิตใจเขาแทงผ่านผนึกความทรงจำและเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจ ขณะที่กำลังฟังเสียงพิณและดื่มเหล้าที่คนรับใช้นำมาให้ หวังหลินจมไปในความคิดชั่วขณะอย่างสมบูรณ์และเกิดความรู้แจ้งบางอย่าง สตรีบนเรือไม่ได้รู้เลยว่ามีคนผู้หนึ่งกำลังเงี่ยหูฟังเสียงพิณของนางตลอดสามวันนี้ นางเพียงแค่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ผ่านมาที่จุดนั้น ความโศกเศร้าในใจของนางได้เพิ่มพูนขึ้นและความเศร้านั้นเข้าไปในฝ่ามือนางและส่งผ่านบทเพลง ช่วงระยะเวลาสามวันนี้หวังหลินรู้สึกสงบสุขอย่างมาก เขานำตัวเองห่างจากความขัดแย้งและการฆ่าฟันลืมเลือนอันตรายเรื่องเต้าเสิน ลืมเลือนข้อตกลงกับโมลี่ให้และลืมเลือนความหวังในการบรรลุขั้นเทวะมีเพียงเสียงพิณและเหล้าไปด้วยกัน หวังหลินจึงได้พบประสบการณ์ล้างบาปในใจในช่วงเวลาสั้นๆหวังหลินไม่เคยพยายามมองหาว่านางหน้าตาแบบไหนเพียงแค่นางบรรเพลงพิณก็เพียงพอแล้ว หากไม่ใช่ว่าโมลี่ให้ได้ทำเรื่องให้หวังหลินเข้าไปในคุกเมืองห้องไว้แล้ว เขาคงนั่งอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อชำระล้างจิตใจหวังหลินไม่รู้ว่าเขาจะพักอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหน บางทีก็จนกว่าสายพิณจะขาดและไม่เกิดเสียงเพลงใดๆขึ้นอีก หวังหลินถอนตัวเองออกมาจากเสียงพิณเขายืนขึ้นและเฝ้ามองเรือที่ค่อยๆจากไปณตอนนี้สตรีบนเรือหันกลับมามองที่ข้างแม่น้ำแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้านางจะยังมืดมิด ร่างของชายที่กำลังจากไปพลันปรากฏในดวงตาของนาง เสียงเย็นชาดังออกมาจากด้านข้างสตรีหมิงซวนเจ้ากำลังมองหาอะไร เสียงพิณหยุดลงทันที นางหันกลับมาและก้มศีรษะลงต่ำจากนั้นฝ่ามือเนียนราวกับหยกจึงลอยเหนือสายพิณและสั่นเบาๆสำหรับนางแล้วเสียงนี้เป็นตัวแทนแห่งสวรรค์และโชคชะตาที่มิอาจต่อต้าน เสียงพิณของเจ้ามันเศร้าเกินไปพวกแขกอยากให้เจ้าเปลี่ยน แม้น้ำเสียงจะนิ่งเรียบทว่าคำพูดไปในทางที่หมายความว่านางไม่อาจปฏิเสธได้ นางครุ่นคิดและจากนั้นเริ่มบรรเลงพิณเสียงพิณเปลี่ยนเป็นขบวนฤดูใบไม้ผลิ เสียงเพลงเริงร่าเต็มไปทั้งเรือและแม่น้ำยอดเยี่ยมต่อไปให้เล่นแบบนี้น้ำเสียงจากคนเดิมดังขึ้นอีกครั้ง เสียงพิณอันชื่นบานแจ่มใจกระจายออกมาและแม้เสียงเพลงจะสนุกสนาน หากฟังละเอียดแล้วก็คงบอกได้ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยแต่เป็นการร้องไห้อย่างเงียบๆเสียงร้องไห้นี้เต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวดวิธีที่ดีที่สุดในการอธิบายก็คือการฝืนยิ้ม เสียงเพลงค่อยๆบรรเลงไปเต็มทั่วทั้งเรือคล้องกับเสียงหัวเราะแต่มันไม่เคยหลอมรวมกัน ความขมขื่นรุนแรงซ่อนไว้เบื้องหลังการฝืนยิ้มนี้มันซ่อนไว้ภายใต้เสียงพิณได้อย่างดีและหมิงซวนรู้ว่าไม่มีใครที่นางจะเข้าใจ ขณะที่เรือแล่นห่างออกไปเสียงเพลงบรรเลงถูกทิ้งเอาไว้ด้านหลัง ระลอกคลื่นค่อยๆกระจายออกมาจากสองฝั่งแม่น้ำตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองศาสตร์สังหารเทพหนึ่งเสียงเพลงแห่งความสุขโดยมีความเศร้าลึกๆเข้าสู่หูของหวังหลิน มันทำให้เขาหยุดชะงักชั่วขณะแต่ไม่ได้หันกลับมาและเดินห่างออกไป ขณะนี้ไม่ใช่ยามเที่ยงคืนแต่จันทราเต็มดวงก็ยังตั้งตระหง่านอยู่กลางท้องฟ้า แสงจันทราปกคลุมไปทั้งเมืองปีศาจฟ้าราวกับผ้าไม่ชิ้นบาน สองร่างปรากฏนอกคฤหาสน์แม่ทัพโม่และทั้งคู่ก็เลือนหายไปในแสงควันพวกเขามุ่งหน้าเข้าหาคุกเมืองห้อง ทั้งสองเหาะเหินเหนือถนนและสิ่งก่อสร้างหลายอย่างด้วยความรวดเร็ว ในไม่ช้ามาก็ถึงด้านนอกคุกเมืองห้อง มองไกลๆแล้วสถานที่แห่งนี้มีจิตสังหารและความขัดข้องใจจำนวนมหาศาล ราวกับเพลิงปีศาจที่เผาไหม้ในท้องฟ้ายามค่ำคืนร่างสองคนจากคฤหาสน์แม่ทัพโม่พลันเผยตนเองออกมานอกคุกเมืองห้องทั้งคู่คือโม่ลี่ให้และหวังหลิน ขณะที่ทั้งสองคนปรากฏตัวประตูเหล็กบานยักษ์เบื้องหน้าพลันเปิดออกมาจากช่องเล็กๆชายหลังค่อมดูน่ากลัวเดินออกมาจากช่องว่างนั้น เขามองทั้งสองคนและไม่ได้กล่าวอะไรก่อนจะโบกแขนกลับเข้าไปข้างใน หวังหลินขยิบตาโดยไม่มีใครสังเกตระดับบ่มเพาะของชายน่ากลัวคนนั้นเท่ากับโม่ลี่ให้ซึ่งก็คือระดับของเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย โม่ลี่ให้ก้าวเท้าออกมาและเคลื่อนตัวผ่านช่องว่างราวกับสายฟ้า หวังหลินติดตามด้านหลังเขาไปอย่างระมัดระวังชายหลังค่อมพลันตรวจสอบหวังหลินและเอ่ยถามขึ้นมานี่ใช่คนที่พี่โม่พูดถึงใช่ไหม โม่ลี่ฮับยักหน้าใช่แล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับน้องซิ่ว ชายชื่อซิวบยักหน้าและเอ่ยตอบท่านไปได้แล้วข้าจะพาเขาไปข้างใน โม่ลี่ให้เข้ามาข้างหวังหลินและกระซิบน้องหวังดูแลตัวเองด้วยข้าหวังว่าการฝึกของเจ้าจะสำเร็จ สิ้นคำเขาก็ก้าวเท้าและเลือนหายไป เจ้าชื่ออะไรหวังหลินหวังหลินตอบน้ำเสียงสงบนิ่งชายชื่อซิ่วไม่ได้กล่าวอะไรอีกเขาเพียงหันกลับมาและเดินเข้าไปในคุก หวังหลินติดตามเขาไปด้วยการก้าวเท้าอย่างมั่นคงยิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งมีจิตสังหารเข้มข้นมากขึ้น ชายชุดเทาคนนี้ดูเหมือนมีกลิ่นไอพึงพอใจเขาลอบมองหวังหลินและประหลาดใจที่เห็นหวังหลินสงบนิ่ง จากนั้นคิดว่าหากโมลี่ให้ลงมือมากขนาดนี้คนผู้นี้ต้องมีบางสิ่งพิเศษ คุกเมืองห้องแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่เหนือพื้นดินเป็นเพียงแค่ผิวเผินมีอีกส่วนอยู่ใต้ดิน ชายชื่อซิ่วนำทางหวังหลินลงไปใต้ดินอย่างรวดเร็วทั้งสองเดินลงบันดวนอันมืดมน มีเปลวเพลิงชั่วร้ายด้านข้างกำแพงด้วยเพลิงกระพริบไปมาทำให้สถานที่ดูน่าขนลุกยิ่ง เมื่อพวกเขาก้าวไปบนบันไดครั้งแรกมันเงียบสนิทมาก แต่เมื่อเดินลงไปกลับเกิดเสียงตะโกนและเสียงคำรามออกมาจากส่วนลึก เสียงเหล่านี้เต็มไปด้วยจิตสังหารและความขุ่นเคืองใจ เทียบกับที่เจอด้านบนแล้วมันรุนแรงมากกว่าสิบเท่า ชายชื่อซิ่วตั้งใจเดินลงช้าๆและลอบสังเกตหวังหลิน เขารู้ว่ากลิ่นอายที่มาจากคุกแห่งนี้แทบจะแข็งแกร่งพอจะควบแน่นกลายเป็นรูปร่าง แม้กระทั่งแม่ทัพปีศาจที่มีระดับบ่มเพาะใกล้กับกับเขายังรู้สึกอึดอัดสำหรับเขาที่อาศัยอยู่ที่นี่มาหลายไร้ เว้ยปีเขาได้ชินชากับกลิ่นอายของมันจากการฝึกฝนที่นี่มายาวนานแล้ว ยิ่งเขาดูเท่าไหร่ก็ยิ่งตกตะลึงมากเท่านั้นท่าทางหวังหลินยังดูปกติและจากการสังเกตของเขานั้นดูไม่เหมือนหวังหลินจะฝืนตัวเองให้ทำเช่นนั้น แต่กลับดูเหมือนหวังหลินกำลังหลอมตัวเองให้เข้ากับรอบๆด้าน หลังจากการสังเกตหวังหลินชายชื่อซิ่วก็ยอมแพ้ความคิดที่เขามี เขาเข้าใจแล้วว่าคนคนนี้เลือกจะมาที่นี่เพื่อฝึกฝน เขาต้องมีบางอย่างพิเศษซึ่งหากสอดแนมต่อไปก็คงจะไม่เหมาะสม ขั้นบันไดแห่งนี้ยาวมากหลังจากผ่านไปสักพักทั้งสองก็มาถึงด้านล่าง ด้านล่างนี้น่าขนลุกมาก ราวกับกรงยักษ์ที่แบ่งออกไปหลายพันกรง คลื่นเสียงตะโกนและเสียงคำรามพร้อมกับคำสาปแช่งดังก้องไปทั่วบริเวณ เสียงนี้ดังเกินไปซึ่งหากเป็นคนธรรมดาคงวิงเวียนศีรษะได้ ชายชื่อซิ่วเคยชินกับเรื่องนี้แล้ว เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงมืดมน ทั้งหมดหุบปาก หลังกล่าวเช่นนั้นเสียงทั้งหมดจากกรงขังพลันหยุดลงและค่อยๆเกิดกลิ่นอายอึดอัดขึ้นอย่างช้าๆ มีบ้านสีดำหลังหนึ่งอยู่ตรงทางเข้าเมื่อยืนด้านนอกบ้าน ชายชื่อซิ่วก็ตรวจสอบหวังหลินอีกครั้ง เขาเผยรอยยิ้มแต่รอยยิ้มนี้ทำให้ใบหน้าเขาหน้าขนลุกมากขึ้นกว่าเก่าเสียอีก น้องหวังพื้นที่ส่วนนี้เป็นส่วนที่ข้ารับผิดชอบข้าหยิบจับพวกมันได้หมดและต้องโทษประหารต้นปีหน้า เจ้าสามารถฝึกฝนตามที่ใจปรารถนาได้แม้เจ้าจะฆ่าพวกมันทั้งหมดก็ไม่มีผิดอะไร หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและพบว่ามีพื้นที่หลายแห่งที่มีกฎเกณฑ์เฝ้าระวังไว้เป็นอย่างดี หวังหลินคำนับฝ่ามือและเอ่ยขึ้นขอบคุณท่านมาก ชายชื่อซิ่วหัวเราะเสียงแหบพร่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหากเจ้าอยากขอบคุณก็ไปขอบคุณโมลี่ให้ เขาถึงกับยกเจตจำนงหมัดสิบพินาศให้ข้าสามระดับแรกเพื่อให้เจ้าเข้ามาที่นี่ เขามองหวังหลินอย่างสื่อความหมายก่อนจะเข้าไปในบ้านสีดำ สามระดับแรกของหมัดสิบพินาศโมลี่ให้ลงทุนให้ข้าเข้ามาที่นี่มากมายจริงๆหวังหลินพึมพำเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าไปในกรงขังใหญ่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เสมือนตะแกรงหลายแถววางเรียงกันอย่างเป็นลำดับ เมื่อหวังหลินเดินเข้าไปแรงกดดันจากข้างหน้าก็ระเบิดขึ้น เสียงตะโกนและเสียงคำรามกลับคืนมากระจายออกไปราวกับวิชาคลื่นเสียง หวังหลินเดินผ่านกรงขังหลายแถวเข้าไปโดยที่มีสีหน้าเป็นธรรมชาติ แขนสีดำนับไม่ถ้วนยื่นมือออกจากกรงขังราวกับพยายามจับต้องเขา ในเวลาเดียวกันก็มีเสียงหัวเราะระเบิดออกมาจากกรงเหล่านั้นด้วย เจ้าคนใหม่มาจากที่ไหนมานี่ให้ข้าสัมผัสเจ้าหน่อยข้าไม่เห็นผิวละเอียดอ่อนมาหลายสิบปีแล้ว เจ้าดูเหมือนนางแพทย์สยาที่ข้าฆ่าไปก่อนหน้านี้เลย คนต่างแดนตอนนั้นข้าชอบฆ่าคนต่างแดนเป็นที่สุด ดวงตาแดงฉานหลายคู่จ้องหวังหลินจากข้างในกรงมีหลากหลายอารมณ์ซุกซ่อนอยู่ในดวงตาเหล่านั้น หวังหลินมองคนเหล่านี้อย่างเย็นชาหลายปีก่อนคนพวกนี้ต้องไม่ได้เป็นบ้าแบบนี้ พวกเขากลายมาเป็นแบบนี้ได้เนื่องจากอยู่ที่นี่มานาน หากจิตใจไม่มั่นคงก็คงถูกจิตสังหารและความคับแค้นใจหลอมรวมเข้าด้วยกันกับที่นี่ ไม่ใช่นักโทษทั้งหมดที่กำลังร้องตะโกนยังมีบางส่วนที่ยังนั่งเงียบอยู่ในกรงของตนเอง ผู้มาใหม่เข้ามานี่ชายตัวดำจากกรงแหน่งหนึ่งข้างๆหวังหลินยื่นมือสองข้างออกมา เมื่อรับรู้ว่าหวังหลินหันมาหาเขาจึงพ่นน้ำลายเข้าใส่หวังหลินทันที หวังหลินก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวและหลบกลิ่นน้ำไหลเหม็นๆนี้ ชายตัวดำหัวเราะเสียงดังสายตาเต็มไปด้วยความดูถูก ท่าทางหวังหลินยังคงเป็นธรรมชาติจากนั้นเขามองคนผู้นั้นและเผยรอยยิ้มเท้าที่เดิมทีจะก้าวไปข้างหน้าพลันหยุดกึก ชายตัวดำเห็นรอยยิ้มของหวังหลินและอดไม่ได้ที่จะสั่นเทาด้วยเหตุผลบางอย่างตอนที่เขาเห็นรอยยิ้มนั้น เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวเหลือคณานับและสายตาดูถูกของเขาพลันชะงักค้าง ทว่าถูกแทนที่ด้วยความชั่วร้ายในทันที หวังหลินยื่นมือขวาออกไปตำแหน่งที่คนคนนั้นยืนอยู่และเอ่ยอย่างเย็นชามานี่ เขาตกตะลึงพลันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวและเผยใบหน้ามืดมน หวังหลินกล่าวอีกครั้งมานี่ตอนนี้เสียงตะโกนและเสียงคำรามยิ่งแรงกล้ามากขึ้นเนื่องจากเสียงตะโกนข้างๆกัน ชายตัวดำจึงกัดฟันแน่นกำมือเป็นกรงเล็บและยื่นเข้าหามือหวังหลินผ่านกรงขัง ขณะที่คนผู้นั้นยื่นมือออกมามือขวาหวังหลินเปลี่ยนเป็นกระบี่ชี้เข้าใส่ฝ่ามือของมันทันที ในเวลาเดียวกันพลังสังหารหนึ่งสายก็เจาะทะลวงเข้าไปด้วย ร่างนักโทษสั่นเทาและก้าวถอยหลังอีกทั้งร่างชักกระตุกโลหิตสีดำไหลออกจากรูทวารทั้งหมด ใบหน้าบิดเบี้ยวราวกับกำลังเจ็บปวดแสนสาหัสตอนนี้เสียงตะโกนของนักโทษรอบด้านยิ่งแรงกล้ามากขึ้น แต่วินาทีต่อมาเสียงร้องโหยหวนก็ดังออกมาจากคนผู้นั้น เสียงกรีดร้องนี้เสมือนกระบี่แหลมที่เจาะทะลุทะลวงและระงับทุกสิ่งอย่างเด็ดขาด ตอนนี้คนใกล้เคียงหยุดร้องตะโกนแล้วเสียงกรีดร้องยังไม่หยุดและดังต่อเนื่องไป เสียงกรีดร้องเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรุนแรงทว่าหวังหลินดูไม่แยแส ชายข้างในกรงนั้นร่างกายผอมบางไปแล้วและยิ่งค่อยๆเหี่ยวแห้งขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นมัมมี่ มัมมี่ตัวนี้อ้าปากออกและเต็มไปด้วยควันสีเทา ควันสีเทากลับคืนสู่มือหวังหลิน มันดูหนากว่าก่อนหน้านี้เล็กน้อย ยังเพียงแค่หนึ่งสาย หวังหลินขมวดคิ้ว หวังหลินยังคงสังเกตการตอนที่พลังสังหารเข้าไปในร่างคนข้างหน้า มันเริ่มดูดซับพลังชีวิตเป้าหมายเอาไว้รวมถึงวิญญาณโลหิตเลือดเนื้อและทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้พลังสังหารเพื่อฆ่าคนอื่นสามารถบำรุงมันได้เท่านั้น หากต้องการแบ่งเป็นอีกสายหนึ่งยังขาดบางอย่างบางอย่างที่ขาดหายไป หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะมองไปที่มัมมี่เบื้องหน้า ระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ไม่ได้สูงมากและด้วยกฎเกณฑ์ในร่างกายเขาจึงไม่สามารถแสดงพลังเต็มที่ออกมาได้ ไม่ใช่แค่เขาที่เป็นแบบนี้แต่นักโทษส่วนใหญ่ในคุกเป็นแบบเดียวกัน เสียงกรีดร้องหยุดลงด้วยความตายของเขาและคุกเริ่มเงียบสงัด ทว่าความเงียบนี้กินเวลาเพียงชั่วอึดใจก่อนจะเริ่มตะโกนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันระเบิดเสียงดังมากกว่าเดิม หวังหลินเดินไปหากรงถัดไปคนข้างในกรงเผยรอยยิ้มกระหายเลือดใส่หวังหลิน เขาเลียริมฝีปากขณะถอยห่างจากหวังหลินเจ้าหนูเจ้ากำลังฝึกฝนใช่ไหมทำอะไรสักอย่างให้ข้าได้ไหม สังหารคนตรงข้ามข้าให้หน่อยและข้าจะร่วมมือกับเจ้าเต็มที่ว่าอย่างไร คนที่ขังอยู่ในกรงตรงข้ามเป็นชายร่างกำยำชายคนที่อยู่กรงตรงข้ามจ้องหวังหลินและตะโกนขึ้นมา ข้ารู้ว่าเจ้าไม่พอใจแล้วเจ้าหนูหากเจ้าฆ่าเขาข้าจะร่วมมือกับเจ้าเต็มที่ด้วย ข้าถูกขังในสถานที่บัดซบนี้มานานเกินพอแล้วก่อนที่ข้าจะตายขอให้ข้ากลับมาเกิดใหม่เร็วๆ หวังหลินไม่ได้กล่าวอันใดพลันชี้ไปที่คนทั้งคู่ จุดแสงสีแดงสองจุดปรากฏบนหน้าผากทั้งสองคนและเริ่มกระจายออกมา ทั้งสองหล่นลงพื้นแต่สายตายังแฝงอาการไม่เชื่อ ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาที่นี่หวังหลินสัมผัสถึงกลิ่นอายแห่งความตายพร้อมกับความขุ่นข้องใจอย่างชัดเจน ตอนแรกเขาคิดว่ากลิ่นอายแห่งความตายนั้นเป็นตัวตนที่แสดงว่ามีคนตายที่นี่มากมาย แต่หลังจากมาอยู่ที่นี่ได้สักพักหวังหลินจึงพบว่านั่นเป็นกลิ่นอายจากเหล่านักโทษ พวกเขาทั้งหมดต้องการตายแต่หลายคนไม่ได้ต้องการฆ่าตัวตาย ตอนที่ทั้งสองคนหล่นลงพื้นหวังหลินมองร่างทั้งคู่อย่างละเอียด เขาไม่ได้ใช้พลังสังหารเพื่อฆ่าทั้งสองดังนั้นร่างกายจึงอยู่ครบถ้วน แต่กลิ่นอายประหลาดหนึ่งเลือนหายไปจากร่างนั้น ดวงตาหวังหลินสว่างวาบขณะที่รู้สึกเหมือนจับต้องอะไรบางอย่างได้ หลังจากคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วเขายังคงรู้สึกงุนงง ศาสตร์สังหารเทพหล่อหลอมพลังชีวิตของคนให้กลายเป็นผนึกข้าได้ฝึกฝนและขบคิดวิชานี้อยู่หลายครั้ง ข้ารู้สึกเหมือนข้ากำลังเข้าใจมาเสมอแต่บางครั้งทั้งหมดกลับเป็นภาพเบลอ หวังหลินยื่นฝ่ามือขวาออกไปและร่างชายกำยำคนนั้นถูกเขาจับเอาไว้ หวังหลินคุกเข่าลงพร้อมกับชี้นิ้วไปที่หลุมระหว่างคิ้วคนผู้นั้นและตรวจสอบอย่างละเอียด คิ้วหวังหลินขมวดเป็นปมมากขึ้นและมากขึ้น หวังหลินถอนหายใจขณะยืนขึ้นมาและเดินไปที่กรงถัดไป เมื่อหวังหลินก้าวเท้าไปจะมีนักโทษหนึ่งคนตายลง ทุกครั้งที่เขาสังหารไปหนึ่งหวังหลินจะมองศพนั้นอย่างละเอียดและตรวจสอบมันเป็นเวลานาน หลังผ่านไปห้าวันมีนักโทษมากกว่าครึ่งที่นี่ได้ตายลงไป กลิ่นอายแห่งความตายอันหนาแน่นเต็มไปทั่วบริเวณและไม่เลือนหายไปเป็นเวลานาน หวังหลินสังเกตร่างศพหลายพันคนและค่อยๆเกิดความรู้แจ้งบางอย่าง แต่ดูเหมือนจะมีม่านหมอกระหว่างเขาและการรู้แจ้งนี้ หวังหลินจึงไม่สามารถเห็นหรือจับต้องมันได้อย่างชัดเจนจริงๆเสียที ข้ากำลังขาดอะไร หวังหลินขบคิด เพราะเจ้าไม่ได้มีแรงสังหารมากพอแรงกระตุ้นให้สังหารของเจ้ายังไม่พอ ชายชื่อซิ่วค่อยๆเดินออกมาจากบ้านสีดำ สายตาที่จ้องมองหวังหลินมีบางอย่างแตกต่างกันออกไป หวังหลินเงยศีรษะขึ้นเขามองไปที่ชายชื่อซิ่วคนนั้นและไม่ได้เอ่ยอะไร ชายชื่อซิ่วค่อยๆเอ่ยขึ้นมา แม้ข้าจะไม่รู้รายละเอียดแต่วิชาที่เจ้ากำลังฝึกฝนน่าจะสัมพันธ์กับการสังหาร และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงต้องการฝึกฝนที่นี่ แต่ว่าเจ้ายังเลือกสถานที่ผิดไป เพราะการสังหารที่นี่ไม่ได้สร้างเจตนาฆ่าฟันได้เพียงพอจนสร้างกลิ่นอายสังหารขึ้นมาได้ แม้ข้าจะเห็นเจ้าฆ่าไปมากมายตลอดห้าวันนี้ เจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการค้นคว้า บางครั้งการไม่ค้นคว้าเลยก็เปรียบได้กับการจมดิ่งตัวเองไปกับการฆ่าฟัน รับรู้ประสบการณ์ความพิสมัยแห่งการฆ่าและได้รับจิตใจแห่งการฆ่าขึ้นมา ดวงตาหวังหลินหรี่แคบข้าฝึกฝนเต๋าปีศาจแห่งการสังหาร ชายชื่อซิ่วมองหวังหลินและเอ่ยขึ้น มีพัสดีสิบคนในคุกเมืองห้องและมีข้าเพียงคนเดียวที่ฝึกฝนเต๋าปีศาจแห่งการสังหารนี้ ข้าใช้การแข่งข้าเพื่อหล่อหลอมจิตใจให้กลายเป็นปีศาจจงเฝ้าดูจิตใจแห่งการฆ่าของข้าให้ดี หลังชายชื่อซิ่วเอ่ยจบดวงตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น ไม่มีจิตสังหารแฝงออกมาจากร่างกายแต่หวังหลินรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป แม้จะไม่มีจิตสังหารหวังหลินกลับรู้สึกว่าเส้นผมบนร่างของเขาตั้งขึ้น วิญญาณดั้งเดิมสั่นไหวโดยไม่รู้ตัวและสัมผัสอันตรายปรากฏขึ้นในใจ มีกลิ่นอายไม่รู้จักปรากฏออกมาจากตัวคนผู้นี้ แม้กลิ่นอายนี้ไม่ได้กระจายออกมาแต่มันน่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุด ชายชื่อซิ่วเอ่ยอย่างช้าๆ ปลอกกระบี่แหลมคมอยู่แล้วจึงจะสร้างจิตสังหารขึ้นมาได้ แต่การขาดรากฐานจำนวนหนึ่งเปรียบได้กับกระบี่ที่ดึงออกมาจากฝัก จิตใจแห่งการสังหารของจริงคือกระบี่ที่ดึงออกมาจากฝักหากเจ้าต้องการฝึกฝนการฆ่าฟัน ข้าสามารถพาเจ้าไปสถานที่ที่หนึ่งที่เจ้าจะสามารถได้รับประสบการณ์การฆ่าฟันของจริงได้ หวังหลินมองเขาและเอ่ยขึ้นเงื่อนไขเล่าชายชื่อซิ่วเผยความชื่นชมและเอ่ยออกมา ช่วยข้าสังหารแม่ทัพที่ชื่อฉีเจี้ยนไม่ต้องถามเหตุผลด้วยจิตใจแห่งการฆ่าฟันของข้า เมื่อสู้กันข้ามั่นใจร้อยส่วนในการฆ่าเขาได้ถึงกระนั้นข้าถูกห้ามไม่ให้ออกไปจากคุกห้องแห่งนี้และเขาคงไม่เข้ามาที่นี่ตลอดชีวิต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงขอให้เจ้าช่วยและข้าจะช่วยเจ้าฝึกฝนวิชาสังหารนั่น แต่ข้ามีเงื่อนไขอีกข้อเจ้าต้องสังหารเขาด้วยวิชาสังหารจงปล่อยให้เขาตายไปในเส้นทางของการแข่งข้า ชายชื่อซิ่วเผยสายตาเกลียดชัง หากข้าสามารถฝึกฝนวิชาสังหารของข้าให้สมบูรณ์ข้าจึงจะยอมรับเงื่อนไขของท่าน หวังหลินกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งเขาจงใจไม่ได้พูดทุกอย่าง ตามมาชายชื่อซิ่วเผยรอยยิ้มหน้าขนลุกและหันกลับไป คุกเมืองห้องเป็นเพียงด่านหน้ากฎจริงๆของคุกทั้งสี่ในเมืองปีศาจฟ้าคือการหาจิตสังหารให้กับกระบี่ของจักรพรรดิปีศาจ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงต้องเข้าไปในคุกด้านล่าง มีเพียงที่นั่นเจ้าจึงจะสามารถเข้าใจจิตใจแห่งการฆ่าที่แท้จริงได้ หวังหลินติดตามชายชื่อซิ่วไปและออกจากพื้นที่ตรงนี้ลงไปบันไดด้านล่างอีกบันไดนี้ดูไร้จุดสิ้นสุด พวกเขาผ่านนักโทษหลายคนแต่ชายชื่อซิ่วไม่ได้หยุดลงและผ่านพวกเขาไปทั้งหมด หลังผ่านไปเวลาพักใหญ่ขณะที่หวังหลินเดินลงบันไดไปอย่างต่อเนื่องกลิ่นคาวเลือดข้นคลั่กก็ปรากฏขึ้น จิตสังหารของที่นี่รุนแรงมากกว่าข้างบนสิบเท่าร้อยเท่าและกระทั่งพันเท่า ทางเดินด้านหน้าบันไดไม่ได้มืดอีกแล้วแต่เป็นแสงสีแดงโลหิตส่องสว่างขึ้น ชายชื่อซิ่วค่อยๆเอ่ยออกมาข้าได้แหกกฎโดยการพาเจ้ามาที่นี่แล้วเจ้าต้องห้ามบอกเรื่องนี้กับใครแม้แต่โมลี่ให้ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิปีศาจและมีจิตสังหารสะสมเพียงพอที่จะมีผลกระทบต่อจิตใจ อย่าไปสู้กับมันและยอมรับมันด้วยจิตใจของเจ้าแทนจงรับรู้ประสบการณ์จิตสังหาร หวังหลินขบคิดเล็กน้อยหลังจากมองไปที่ชายชื่อซิ่วเขารู้สึกถึงจิตสังหารรุนแรงออกมาจากเบื้องล่าง จิตสังหารด้านล่างนั้นเรียกได้ว่ามหึมาและเอื้ออำนวยต่อศาสตร์สังหารเทพได้เป็นอย่างดี หวังหลินไม่ได้เข้าไปใกล้แต่พลังสังหารหลายเส้นระหว่างนิ้วของเขาเริ่มหมุนเร็วขึ้น มีการสั่นเทาออกมาจากพวกมันเล็กน้อยการสั่นเทานี้ไม่ได้เกิดมาจากความหวาดกลัวแต่เป็นแรงกระตุ้นให้สังหาร เมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังสังหารหวังหลินก้าวเท้าเข้าไปในแสงสีแดงโลหิตและเดินลงไปในขั้นบันไดเบื้องล่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ